กูเจอเข้เป็นล้านตัวเลยนะ เฮียเทเลเบิร์ดไอ้สัตว์จระเข้หลังค่อมอยู่ตรงนั้นอีกอะ
เหี้ยจระเข้อะครอบครัวอะไรล่ะ
<laughs> ก็กูเจอจริงๆ ในคลิปเดี๋ยวมึงจะเห็นแล้วกูเจอจระเข้เยอะชิบหาย เหมือนกูอยู่แบบฟาร์มจระเข้สมุทรปราการน่ะไอ้สัตว์
ตอนจระเข้ใหญ่นะ
เออเออ
อยู่กู ไอ้จระเข้หลังคอม
ไอ้โดนมึงมาอะไรมันมีตัวอันตรายกว่า
ไอ้ขอเวลาขอเวลา
ไอ้เหี้ยนี่
เอาได้ไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้เหี้ยนี่ลองของ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ลองของ
ช่วยกูด้วย
กูช่วยไม่ได้กระสุนกูจะหมดเลยเหี้ย
ไม่ได้บอกกูไป ไอ้ตามหาพ่อมึง ย่า
โอ้ยไอ้โดนไอ้เหี้ยแม่งลงมาหากูนี่หว่าไอ้สัตว์
กูกำลังใช้จระเข้อยู่ กูว้าวจระเข้อยู่ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์หอกพังเลยหอกพังเลยเฮีย มึงแข็งมาไหนแข็งห้องไอ้สัตว์แพ้กู เรื่องมันเหลือแค่300เองไอ้สัตว์เรื่องกูมี700เป็นเฮียสู้กูไอ้สัตว์สู้กูเฮีย สู้กูไอ้สัตว์สู้กูเฮียเก่งมึงเยอะเก่งมึงเยอะ แต่กูฉลาดเฮียกลัวมนุษย์ไอ้สัตว์ไอ้กระจอกกูเก่ง กูชนะละกูชนะละไอ้สัตว์
มือเปล่าเออ
ใช่กูแข็งแรงเป็นไงล่ะ เล่นที่ไหนจระเข้มามึงคิดไง กูสู้เพื่อหนังจระเข้
เดี๋ยวกูเห็นมึงกูเห็นแล้วนะเดี๋ยวกูไปช่วย
ไอ้เหี้ยได้ศพงูไหนวะยังไงกูรู้ของก่อน ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยได้ลงเว้ย
โอ้โหนนนนนนกูจะสลบกูจะสลบ <laughs> นนช่วยกูที นนช่วยกูที
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
กูอยู่ตรงงูที่เดิมอะเมื่อกี้ที่มึงวิ่งออกมา
จระเข้เหี้ยนั่นนะ
กูตายแล้ว
กูแดงศพมึงอยู่ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เราเลยเพื่อนกูไอ้เหี้ยเรื่องพันหนึ่ง กูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เลยโคตรเยอะเลยอ่ะ
อ้าว หลับเลยกูหลับเลยโดนกันทีเดียว
<laughs>
หลับเลย กูบ้านพ่อมึงกันเดียวหลับเลย ไอ้เหี้ยแล้วหลับแม่งไอ้เหี้ยหลอดแม่งขึ้นมาครึ่งนึงอะกัดทีเดียวกู ไอ้เหี้ยงูบ้านพ่องูพระเจ้าเลยนะ